เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ ตามด้วยใบชะมวง หรือใบส้มมุงนะคะ ต่อไปปรุงรสตามชอบนะคะ ให้มีรสเปรี้ยว รสเค็ม เปรี้ยวนำนะคะ ต้มเห็ดต้องมีรสเปรี้ยวถึงจะอร่อยนะคะ ต้มอีกสักครู่ เมื่อได้รสชาติที่ต้องการแล้ว ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ สงอประสาทจะไงจะไงเลยจ้า มาเด้อมาโหพองคะเนีย ต้มเห็ดรวม อร่อยอร่อย เห็ดละโงก เห็ดน้ำหมาก เห็ดผึ้ง แซ่บๆด้วยกันนะคะ